ศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ เสาร์ที่ 7 ตุลาคมนี้ 17:30 น.เป็นต้นไป พร้อมเปิดศึกความมันแบบจัดเต็ม นำโดย มวยใต้หนักหน่วง เพชรกรนสิงห์ป่าตอง จากภูเก็ตดวลเดือด เปอร์เซียพิฆาต ยูเนส ซาเด จากอิหร่าน สายอวตาร ฟ้าใสอยุทธชัย จากบุรีรัมย์ท้าชน ออสซี่จอมลุย บรอนเต้ ซิมสันเฮ จากออสเตรเลีย เจ้านกกรงหัวจุก สมิงหนุ่ม เอ็มเอกชาติ จากสงขลา เจอกับหน้าหล่อแข้งโหด ประธานพรชำนาญแทน มวยแกร่งจากโคราช เด่นพนมพลาน 26 แย่งแชมป์เข็มขัดกับแซมบ้าพันดุ เอเมอร์สันเบนโต จากบราซิล พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาที ลุมพินี World Championship Super Champ วันเสาร์นี้ทางช่อง 8 17:30 น.เป็นต้นไป การันตีความเดือดแน่นอน ห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ